สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับชัชนะครับ วันนี้เราจะมาคุย เคาะกันหลังเกมนะคู่เดือดนะครับ เกมก็เดือดผู้จัดการทีมก็เดือดนะครับก็คือเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Tottenham hotspur นะครับของคอนเต้นะจบด้วยการเสมอกัน2-2 เกมสุดเดือดสุดมันและไปด้วยเทคนิคต่างๆของแต่ละคนแต่ละทีมเลยนะครับทูเคิลก็วางแผนมาดี คอนเต้ก็วางแผนมาดีมีการแก้เกมมีการเปลี่ยนเกมกันแบบ จังหวะต่อจังหวะเลยนะโอ้โหตอนแรกนึกว่าเชลซีจะชนะแบบไปแล้วนะครับ 2-0 หรือ 2-1 อย่างนี้นะครับในความคิดผมในครึ่งแรกนะครึ่งแรกมันมากนะครับบอลคู่นี้นะครึ่งหลังก็มีอรรถรสเพิ่มมาอีกโอ้โห สุดๆจริงๆนะคู่นี้นะเราก็มาดู line up กันแบบคร่าวๆกันแบบคนน่าจะรู้หมดแล้วนะครับนะก็คือ เชลซีก็เมนดี้นะก็มาด้วยแผนอะไรเดียเหมือนจะใช้แผน หลัง3เนาะ3 4 2 1เนาะเชลซีนะครับก็จะใช้เมนดี้นะเป็นผู้รักษาประตู กองหลัง3ตัวก็เป็นมิเจมนะครับแล้วก็เป็นซิลวานะครับเทียโกซิลวาแล้วก็คูลิบารี่นะครับส่วน แผงกองกลาง4คนเนี่ยทางด้านขวาก็เป็น ลอเทสชีกนะครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นกูกูเรย่านะครับส่วน มิดฟิลด์ตัวรับ2คนนะก็จะเป็นคอนเต้คู่กับจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็ตัวรุกก็จะเป็นคายฮาเวิร์ดกับเมสันเมาส์นะครับส่วนกองหน้าเป้าหรือหน้า false nine ก็เป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะครับส่วนทางด้านคอนเต้เนี่ยก็มาแผนเดิมของเขานะครับปกติอยู่แล้วคือ 3 4 3 นะครับก็เหมือนแบบว่า 5 3 2 อะไรครับนะ เฮ้ย5 4 4 1มันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละ โค้ชนะว่าเขาจะใช้วิงแบ็กขึ้นเยอะขึ้นน้อยยังไงนะครับก็มียอริสเป็นผู้รักษาประตูก็กองหลัง3คนก็เป็นโรเมโรนะครับก็มีไดเออร์แล้วก็มีเบนเดวิสนะครับส่วนทางด้านแผงกองกลางเนี่ย4คนก็จะเป็นทางด้านขวาเป็น ฮิมสันนะครับ ทางด้านซ้ายก็เป็นเซซิยงนะครับส่วนกองกลางก็เป็นเบทา คุกนะครับแล้วก็ฮอยเบิร์กนะครับส่วนแผงตัวรุกมิดฟิลด์ตัวรุกของเขาเนี่ยเกมรุกของเขา3ประสานนี่ก็เป็นคูลูเซสกี้นะครับแล้วก็ซองฮมินแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคน นะโดยรูปเกมเนี่ยโดยเชลซีเนี่ย20 นาทีแรกเนี่ย เชลซีก็พยายามต่อเกมเนาะ ประมาณ10 กว่านาทีเชลซีต่อเกมผมดูเนี่ยโหการชิงบอลของเชลซีมันเล่นดีดีเหมือนกันนะส่วนสเปอร์เนี่ย คอนเต้เนี่ยมาเล่นรับเนาะมาตั้งโซนก่อนรอจังหวะตัดบอลแล้วสวน ใช้ความเร็วสวนก็พยายาม ลุยทางริมเส้นนะครับนะแล้วก็มีการไดเรกบอลไปทาง ริมเส้นทั้งซ้ายทั้งขวานะส่วนเชลซีเนี่ย ทูเคิลเนี่ยเขาก็พยายามครองบอลนะเน้นการต่อบอลทำชิ่งในแดนกลางมาด้านโยกมาด้านซ้ายซ้ายไม่ว่างไปด้านขวาขวาไม่ได้มาด้านซ้ายวนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นการครองบอลที่เยอะมาก ในช่วงแรกนะ15 นาที 20 นาทีแรกเนี่ย ประมาณ 17-18 นาทีแรกเนี่ยก่อนที่จะได้ประตูเนี่ยเชลซีครองบอลแบบ เกิน 60% นะครับทั้งสนามนะครองบอลสเปอร์ตัดเกมมาได้เชลซีจังหวะ2เก็บได้ทุกดอกนะก็จะมีจังหวะ ให้สเปอร์ได้เล่นบ้างแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะสเปอร์จะใช้ทางด้านขวาเป็นหลักนะทางด้านซองเนี่ยอาจจะดูเงียบๆนะครับจะใช้คูลูเชกกี้กับ อิมาสัน ในการเล่นริมเส้นนะครับแล้วใช้คอยเบิร์ดเนี่ยเป็นตัวคอย เปลี่ยนแกนบอลเป็นแบบคอยจ่ายบอล นะครับในการโยกจากซ้ายไปขวาเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาจะไปบุกทางด้านซ้ายเยอะนะครับบุกกูกูเรย่าเยอะนะทำให้ทางเนี้ยมันจะมีช่องโหว่มันก็อาจจะสวนทางกันกับตรงนี้นะครับก็จนเชลซีได้ประตูขึ้นนำจากการเตะมุมของกูเรย่าเปิดบอลมาแล้วก็ คูลิบารี่ยิงกันแบบอย่างกับกองหน้ายิงสวยมากนะครับลูกนี้ลูกนั้นสวยมากใครได้ดูผมก็ยังเห็นโอ้โหตรงเลยโหสวยจริงๆนะครับแล้วก็จบครึ่งก็เชลซีก็นำ 1-0 มานะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบ มากมายสเปอร์ก็ไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะเอาคืนอะไรเยอะนะครับเหมือนกับแบบว่าแผนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเชลซีโดน กดไว้แล้วแต่คอนเต้เนี่ยคือเขาก็พยายามเน้นรับ ดูเชิงนะครับนะดูเชิงดูจังหวะคุมโซนคอยเล่นตามเกมไปจังหวะโต้ได้เขาก็โต้นะทูเคิลเขาพยายามให้นักเตะที่แบบว่าถ้าเสียบอลให้รีบตัดเกมอะไรเงี้ยครับนะก็ถือว่าโอเคนะการชิ่งบอลของแดนกลางเชลซี ในช่วงครึ่งแรกเนี่ย โอ้โหทำได้เนียนตามากนะครับการชิ่งบอลการพลิกจอร์จินโญ่เนี่ยโหคุมบอลได้ดีกองเต้เนี่ยโอ้โหนะครับถึงจะไม่ได้เป็นจังหวะตัดเกมเขาไม่ได้จังหวะตัดเกมแต่เขามีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากเลยนะการพาบอลขึ้นไปแต่ทีนี้จังหวะที่เขาจ่ายจังหวะที่เขายิงเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคือเขาเป็นนักเตะที่เล่นดีนะครับนะคองเต้จอร์จินโญ่ครึ่งหลังเนี่ยเมาส์เนี่ยโอ้โหอย่าง work เลยแต่ไคฮาเวิร์ดนี่เงียบๆหน่อยนะในครึ่งแรกนะแต่ราฮิมก็พยายามป่วนคือพยายามครองบอลกินตัวไปนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยก็ตั้งรับโซนคอยเตะคอยไล่ไปนะครับโรเมโรเนี่ยก็คอยเตะอย่างเดียวเลยนะครับมีปัญหากับทุกคนนะโรเมโรนะครับอยู่ฝั่งเขานี่โดนหมดนะครับกุเรย่าโดนหมด นะครับนะ ไฮฮาวเวิร์ดก็โดนนะฮะ ราฮิมก็โดนนะฮะไปอยู่ฝั่งนั้นขาหัวจริงๆนะโรเมโรนะโอ้โหเห็นแต่ละดอกแล้วนะเล่นแต่ละดอกก็หนักเหมือนกัน นะครับก็จบครึ่งแรกไป 1-0 พอครึ่งหลังเนี่ยนาทีที่50กว่าเนี่ยคอนเต้เริ่มแบบ ครองบอลยังไม่ค่อยได้ด้วยนะครับนะเริ่มมาสักพักเนี่ยครองบอลไม่ได้เชลซีมีโอกาส ครองเกมได้เยอะนะครับก็ยังเป็นเชลซีที่ยังดูแบบว่าเป็นผู้นำอยู่นะครับนะจนคอนเต้ต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนเอา เมสซี่ยองออกนะครับเพื่อที่ส่งริชาร์ลิสันมาเป็นกองหน้าคู่กับเคนแล้วเปลี่ยนแผนการเล่นไปเลยเป็น 4-4-2 ไปเลยนะครับใช้ ก็ยืนหลังก็เป็นไดเออร์ยืนคู่กับโรเมโรไปนะครับทางด้านขวาเป็นฮิมสันด้านซ้ายเป็นเบนเดวิสไปนะครับส่วนก็ดึงคูลูชิกกี้กับซองเนี่ยมาเล่นปีกแทนนะครับแล้วก็ฮอยเบิร์กกับเวทาคุกเนี่ยก็ยังเป็นกองกลางอยู่ก็ใช้เคนกับริชาร์ลิสันเนี่ยเพื่อ เอาประตูคืนอ่ะก็ได้นะจนสำเร็จนะเมื่อจอร์จินโญ่ ไปเล่นพลาดหน้าประตูจังหวะนั้นมันก็ไม่น่าเล่นอยู่แล้วนะครับนะจังหวะนั้นก็ไม่ควรที่จะเล่นอยู่แล้วแล้วก็ไอ้จังหวะคายฮาวเวิร์ดโดนเตะเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดเนี่ยอาจจะ จังหวะนะก่อนที่จะเสียประตูคายฮาวเวิร์ดอ่ะ มันโดนเตะนะโดนเตะ มันก็เป็นทักคูนะไปเตะเขาก็ถามว่า มันก็ฟาวล์ได้แต่กรรมการเขาไม่ให้ไปแล้วนะครับแล้วมันเป็นจังหวะหลายจังหวะไปแล้วด้วยแล้วก็มาสเปอร์ก็มาได้ลูกตีเสมอนะครับจากการยิงไกลของฮอยเบิร์กยิงจังหวะนี้มันเป็นความผิดพลาดของจอร์จินโญ่ที่เล่นกันแบบ ที่เล่นกันเล่นผมยังงงเลยว่าเล่นอะไรอยู่ดีไปยกบอลจะหลบเขาแล้วเขามาบีบมาสองอ่ะหน้ากรอบจริงๆมันก็ต้องเป็นจังหวะเคลียร์เข้าใจในสไตล์การเล่นของจอร์จินโญ่นะคือเขาต้องเป็นคนที่แบบว่าการออกบอลของเขาทุกทีเนี่ยมันต้องมีคนมาคอยเชื่อมแล้วก็สามารถคุมบอลได้คือเขาต้องเป็นตัวคุมบอลให้ได้นะครับเปลี่ยนจังหวะในการ เล่นเกมรับเป็นเกมรุกแต่จังหวะนี้มันพลาดตอนที่เขาไปยกบอลหน้ากรอบ ตรงเกาะในเขตโทษเลยนะครับแล้วก็โดนบีบเข้ามาแล้วบอลก็มาถึงฮอยเบิร์กก็ซัดตรงไปเรียบร้อยครับตีเสมอของสเปอร์เป็น1-1นะครับจังหวะนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของเกมเดือดเลยนะครับตั้ง เกมในลูกเกมนักเตะไม่ค่อยเดือดแต่โค้ชเดือดเลยนะครับคอนเต้ก็กวนนะครับไปแสดงความดีใจต่อทูเคิลก็กำลังไป ต้องการคำอธิบายจากกรรมการว่าจังหวะนั้นทำไมคุณไม่ให้ฟาวผมก่อนอะไรเงี้ยไม่งั้นผมไม่เสียประตูหรอกอันนี้ก็ดีใจวิ่งเข้าไปตะโกนร้องแห่เข้าไปเลย นะครับโอ้โหเดือดจริงๆนะผมดูอยู่ แม่ง ทำกันได้นะครับนะสนุกนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็เคลียร์กันเสร็จปุ๊บก็โดนใบเหลืองทั้งคู่นะ สุดท้ายก็เชลซีก็ไม่ยอมเหมือนกันทูเคิลบอกว่า ไม่ได้สิฉันต้องชนะ กูต้องชนะแล้ววันเนี้ยฮะ ก็เลยจัดลงใหม่ๆนะจอร์จินโญ่เล่นพลาดแล้วมึงออกไป เอานี่ลงไปเลย อัสคูเคต้าลงไปเล่นเซนเล่นหลังสามไปแล้วลิเจมขึ้นมาเล่น วินแบ็กลอนชี้ขู่เข้าไปในไปหาจอร์จินโญ่กูสาไว้ใจเนี่ยจอร์จินโญ่มันไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้เจ็บไม่อะไรนะเป็นกัปตันทีมด้วยนะแต่โดนเปลี่ยนออกเพราะจังหวะพลาดจังหวะนั้นอ่ะซึ่งผมว่าทูเคิลเขาไม่พอใจแน่นอน แล้วเกมเขากำลังมาดีๆแล้วไปเล่นอย่างนี้นะครับผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนออกไปเลยนะครับแล้วก็เล่นไปสักพัก จนได้ผลนะครับนะคือจังหวะคูลูเชสกี้ไป ครองบอลแล้วคูลิบารี่กระแทกบอลมาเข้าทางที่คองเต้จ่ายมาให้สเตอร์ลิงจ่ายทางนั้นลิเจมอยู่ดีแผงสเปอร์จากแน่นๆนะแม่งหลุดมาเลยอ่ะแบบพลาดปุ๊บคูลูเชสกี้พลาดปุ๊บแม่งหลุดแบบโล่งๆเลยลิเจมยิงเข้าไปเลย 2-1 โอ้โหยังงงเลยตอนนี้ว่าเฮ้ยมันหลุดง่ายขนาดนี้โอ้โหคือแบบนักเตะเทไปทางฝั่งขวาของสเปอร์หมดแล้วอ่ะสเปอร์นักเตะเทไปทางขวาแล้วก็แบบอยู่ดีคอนเต้ได้ปุ๊บจ่ายให้ราฮิมเห็นปุ๊บจ่ายให้ลิเจมยิงรุ่นโล่งครับนะ ทูเคิลก็แม่งก็โหเอาคืนครับวิ่ง เกือบไปถึงมุมธงโอ้ยคือแบบเอาคืนทูเคิลบอกว่าทำกูก่อนกูขอเอาคืนหน่อยละกันนะก็เลยแบบ เป็น 2-1 คอนเต้ก็เครียดเหมือนกันนะส่งแม่งทุกขบวนท่าที่มีมาเลยจนกดดันนึกว่าผมว่าที่ในใจนึกว่าเชลซีอ่ะจะชนะด้วยซ้ำแล้ว 2-1 บอกว่าคงจะจบสกอร์นี้แหละสเปอร์ก็งั้นงั้นวะอะไรเงี้ยก็คิดว่าอย่างนั้นไปจนมาได้ลูก เตะมุมเนาะ อีกอย่างก่อนที่จะได้เนี่ยคือสเปอร์เนี่ยมันก็พยายามเชลซีเนี่ยทูเคิลเนี่ยเขาก็พยายามเปลี่ยนผู้เล่นลงไปว่าจะปิดเกมแล้วเริ่มตึงเริ่มคุมเกมได้แต่มีคองเต้เจ็บเนาะแล้วก็กองหน้ามันพอเปลี่ยนราฮิมสเตอร์ลิงออกแล้วมันไม่มีตัวกระชากเก็บบอลด้วยไม่มีใครมาเก็บบอลอย่างเงี้ยมันทำให้บอลไปอยู่ที่ทางสเปอร์เยอะและสเปอร์ก็มีโอกาสที่จะเล่นเกมรุกขึ้นมาเพราะ เป็นตายร้ายดีก็เสมอ เน้นเสมอ ถ้าได้ประตูก็เสมอถ้าไม่เล่นก็สแพ้คอนเต้เขาเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วเขาก็ใส่ไปดิ แล้วไปเปลี่ยนเอาเด็กลงซะเยอะนะครับ แล้วก็คอนเต้เจ็บมันก็ไม่มีกลางที่คอยช่วยแล้วชีกมันคนเดียวมันไม่ไหวหรอกนะครับ นะก็เปลี่ยนซะแต่ละตัวมาก็คือเข้าใจครับว่าก็คือที่ว่าน่าจะสบายๆหรือไม่กี่นาทีนะครับแต่ก็มันคุมไม่อยู่ไง เนาะโดน ลูกเซตพีซจังหวะต่อเนื่องนะครับตอนแรก ก็ไม่ได้นะครับ เมนดี้ปัดไปจังหวะเซตพีซ ก็มาจังหวะ สุดท้ายครับก่อนหมดเวลาครับแฮร์รี่เคนครับโผล่เข้าไปเนาะ ก็ จบ 2-2 นะครับโอ้โหเริ่มแรกผมก็คิดว่า มันก็โอเค ถือว่าสมศักดิ์ศรีสรุปว่าเกมนี้มันก็มันดีในความคิดผมนะสนุกดี แต่มันเดือดกว่านั้นคือจังหวะมุมกล้องเนี่ยมันแบบพอดีเนาะจังหวะที่เขาจะต้องจับมือกันนะเกมจบปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องจับมือกันโอ้โห อีกคนนึงก็หัวร้อนอยู่นะอีกคนนึงก็พร้อมรอเล่นอยู่แล้วมันเหมือนแบบ อีกคนนึงก็รออีกคนนึงก็พร้อมอ่ะแล้วจังหวะจับมือเนี่ยโอ้โห เดือดหลังเกมอีกโอ้โหผมว่า ผมที่ในใจคอนเต้มันก็กวนคอนเต้มันก็กวนมันก็รู้อยู่แล้วว่าทูเคิลแม่งทำอะไร ทูเคิลแม่งก็ หงุดหงิดอะลูกเกมแม่งดีกว่าแต่เสือก เสมออะมันไม่น่าโดนอะมันก็หงุดหงิดด้วยแล้วด้วยคอนเต้แม่งทำอย่างนี้ก่อนมันก็เลยแบบแค้นไว้เนอะ อ่ะขอหน่อยขอสั่งสอนมันหน่อยจับปุ๊บ แล้วคอนเต้แม่งก็พร้อมอยู่แล้วอะพร้อมปะทะเหมือนแบบเฮ้ยรอก่อนลองเปิดเดี๋ยวกูปะทะอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็โดนไปแดงคู่นะครับนัดหน้าก็แย่หน่อยนะไม่มี2คนคุมทีม นะมันก็เป็นโมเมนต์สีสันบอลเนาะในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับก่อนคู่สุดท้ายเป็นรอง ทีมสุดท้ายนะก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะในคืนนี้นะวันจันทร์นะ ในความคิดผมนะผมว่ามันก็เป็นสนุกนะเกมนี้ด้วยอรรถรสในการเปลี่ยนแผนการสู้กันหมัดต่อหมัดการสู้ด้วยจิตวิทยาการอะไรเงี้ยสนุกมากนะครับเกมนี้นะใครได้ดูนะได้ดูเชลซีเล่นนะโอ้โหทีมเหมือนมันไม่ได้มีอะไรนะคอยต่อบอลไปต่อบอลมากลางหลังต่อไป กองกลางเชลซีเนี่ยโหชิ่งบอลกันแบบโคตรเนียนผมดูผมยังบอกเพื่อนเลยแม่งเนียนมากเชลซีเล่นเนียนว่ะการต่อบอลต่อไปต่อมาปุ๊บไปพลาดจังหวะง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่คือจังหวะข้อเสียของเชลซีในฤดูกาลนี้ที่ต้องคอยแก้นะ ก็ขาแล้วก็หน้าเป้าอีกสักตัวนึงนะครับ มันไม่มีหน้าเชลซีมันไม่มีตัวพักบอลถ้าไม่มีตัวพักบอลเนี่ยโอกาสการสร้างสรรค์เกมคือกองกลางก็ทำเกมได้ดีมาทุกอย่างแต่จังหวะจบมันไม่มีจังหวะ กองหน้าที่มันเข้าไปอ่ะเข้าคอร์สอ่ะมันไม่มีตรงนี้เชลซีต้องซื้อกองหน้าเป้าสักตัวนะผมว่าจะช่วยได้นะ เหมาะเลยอ่ะ เหมาะจริงในความคิดผมนะส่วนสเปอร์ก็เพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว <coughs> เหลือแค่ ตำแหน่ง วิธีการเล่นการเข้าใจนะในเกมรับแล้วก็ส่วนเกมรุกก็เขาโอเคอยู่แล้วคอนเต้ ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับ คอนเต้เนาะ ผมว่าเขาทำทีมได้ดีอยู่แล้วนะแต่ก็ ในฐานะผมเป็นแฟนอาร์เซนอลนะในฤดูกาลนี้นะครับ ผมไม่ค่อยอยากเจอเด็กนอนนะเด็กนอนนั่นก็อยากเจอเด็กเปอร์เลยเด็กไก่อะอยากยิงไก่หน่อยนะครับนะใน เห็นว่าพร้อมเหลือเกินเสริมทัพมาดีเหลือเกินนะก็อยากจะเจอเหมือนกันเพราะนัดฤดูกาลที่แล้วแค้นตรงนี้แบบแพ้แล้วก็หลุด ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับปีนี้ก็อยากจะเจอกับสเปอร์มากกว่านะเจอทีมอื่นผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าจะเจอสเปอร์เนี่ยน่าจะสนุกนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับสเปอร์นะก็อยากรอชมขอให้แบบพร้อมกันทั้งสองทีมอ่ะจะได้ดูสนุกสนุกนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ